ทุกคนต่างพากันรีบพูดเรื่องอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการพูดถึงท่านอ๋องจนไปผิงถิงที่นั่งอยู่ในห้องก็ไม่สามารถทนได้จึงหันไปถามแม่นางซุยจีด้วยความสงสัยท่านอ๋องไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆหรือแม่นางซุยจีได้ยิ้มแย่ๆก่อนจะตอบกลับอย่างระมัดระวังท่านอ๋องไม่ได้มาที่นี่ไปผิงถิงที่ได้ยินเช่นนั้นกลับยิ้มขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพูดกลับไปด้วยน้ำเสียงแน่วแน่จริงเหรอถ้าเขาไม่มา นางจะไม่กินอาหาร น้ำเสียงของนางไม่ใช่การบังคับแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความดื้อรั้นที่เต็มเปี่ยมบอกท่านอ๋องด้วยว่าถ้าเขาไม่มา นางจะไม่กินอะไรทั้งนั้นทางด้านราชเลขากับสนมกุ้ยเฟยในขณะนี้กลับพบว่าพวกเขาวางแผนผิดพลาดไปเสียแล้วเมื่อท่านพ่อของสนมกุ้ยเฟยได้รับคำสั่งให้หยุดเคลื่อนไหวในช่วงนี้ตามคำแนะนำของนางความตึงเครียดในสถานการณ์ยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวันจนทำให้สนมกุ้ยเฟยรู้สึกถึงความไม่มั่นคงที่กำลังใกล้เข้ามา นางไม่สามารถปล่อยให้สถานการณ์นี้ดำเนินไปโดยปราศจากการควบคุมได้ในที่สุดสนมกุ้ยเฟยจึงตัดสินใจที่จะเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองอย่างเด็ดขาดนางไม่อาจปล่อยให้ความผิดพลาดนี้ส่งผลกระทบต่อแผนการที่วางไว้อย่างรอบคอบได้ นางคิดในใจอย่างหนักแน่นก่อนจะหันไปสั่งการให้ท่านพ่อระงับทุกการเคลื่อนไหวชั่วคราวและให้ทุกอย่างอยู่ในมือของนางเองเพื่อที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์และป้องกันไม่ให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ในอนาคตไม่นานสายลับของสนมกุ้ยเฟยก็กลับมารายงานถึงการคุ้มกันที่บ้านพักทางทิศตะวันออกซึ่งได้บอกว่าสถานที่ดังกล่าวถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนาและมีการเฝ้าระวังอย่างละเอียดทุกทางสายลับผู้นั้นรายงานด้วยความวิตกกังวลว่าไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญได้สนมกุ้ยเฟยที่ได้รับฟังรายงานอย่างตั้งใจกลับรู้สึกถึงความท้าทายที่เพ มิ่มขึ้นแต่ยังคงไม่ยอมแพ้ถ้าเป็นเช่นนั้นให้เราสืบข้อมูลเพิ่มเติม นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความมั่นใจก่อนที่จะสั่งให้สายลับผู้นั้นไปติดตามและสืบหาความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดอีกครั้งการเคลื่อนไหวของสนมกุ้ยเฟยในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การตอบโต้เท่านั้นแต่ยังเป็นการทดสอบความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงสูงซุยจีและโม่หรานต่างพยายามขอร้องให้เจิ้นเป่ยอ๋องหาวิธีทำให้แม่นางไปพิงถิงกินอาหารที่เตรียมมาให้จากเจิ้นเป่ยอ๋องด้วยความหวังว่านางจะเห็นความสำคัญของการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อเกลี้ยกล่อมแต่เจิ้นเป่ย ย่ออ๋องกลับพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ไร้ความหวังว่าร่างกายของนางไม่ดูแลก็ช่างเถอะ น้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความรู้สึกหมดหวังและยากที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้แม้จะพูดเช่นนั้นแต่ความห่วงใยในใจของเขากลับยิ่งมากขึ้นไปอีกในฐานะที่เป็นเจิ้นเป่ยอ๋องที่ได้รับการเคารพจากทุกคนเขาเคยชินกับการควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเด็ดขาดแต่ครั้งนี้กลับไม่สามารถควบคุมใจของไปพิงถิงได้เลยความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มเกาะกลุ่มหัวใจของเขาไปทุกขณะในขณะเดียวกันไปพิงถิงยังคงยืนยันไม่ยอมกินอาหารตามคำแนะนำของทุกคนด้วยความตั้งใจที่มั่นคงราวกับว่าไม่ว่าจะพยายามอย่างไร นางก็ไม่อาจหลุดจากความคิดที่ครอบงำใจอยู่ได้ นางนั่งรอเงียบๆในห้องเหมือนกับว่าใจของนางไม่ได้อยู่ที่อาหารแต่กลับรอคอยบางสิ่งที่สำคัญกว่าการปรากฏตัวของเจิ้นเป่ยอ๋องแต่เจิ้นเป่ยอ๋องครุ่นคิดอีกครั้งและทราบถึงสถานการณ์เขาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจและถามขึ้นทันทีว่าโจ๊กมีอีกไหมตักให้ข้าชามหนึ่งเมื่อเจิ้นเป่ยอ๋องได้รับคำตอบเจิ้นเป่ยอ๋องจึงนำโจ๊กที่เตรียมมาให้ไป๋พิงถิงด้วยความหวังว่าอาหารจานนี้จะช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น แต่เมื่อเขามาถึงห้องกลับพบว่าในห้องนั้นไม่มีนางอยู่เลยเขามองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว หวังว่าจะเห็นเงาของไป๋พิงถิงอยู่ที่ใดสักแห่งแต่กลับไม่พบสิ่งใดที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของนางนอกจากกลอนที่ถูกทิ้งไว้บนผนังซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการจากไปของไป๋พิงถิงกลอนนั้นถูกเขียนขึ้นด้วยลายมือของนางเองสะท้อนถึงความคิดที่ลึกซึ้งและความรู้สึกบางอย่างที่เขายังไม่สามารถเข้าใจได้ความรู้สึกวิตกกังวลเริ่มถาโถมเข้ามาอย่างไม่สามารถหยุดยั้งได้เขาไม่เคยคิดว่าสถานการณ์จะกลับมาถึงจุดนี้ความห่วงใยและความกังวลที่มีต่อไป๋พิงถิงทำให้เขารู้สึกเหมือนกับสูญเสียอะไรบางอย่างที่มีค่ามากมายเขาไม่สามารถ งอรอให้เหตุการณ์เป็นไปตามที่มันจะเป็นได้เจิ้นเป่ยอ๋องจึงตัดสินใจรีบออกตามหาไป๋พิงถิงทันที เขาหวังว่าเขาจะสามารถหานางเจอและทำให้ทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิม ท่ามกลางความเงียบสงัดของห้องและกลอนที่ทิ้งไว้เจิ้นเป่ยอ๋องไม่สามารถข่มความห่วงใยในใจได้เขาก้าวออกจากห้องด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลและหวังว่าไป๋พิงถิงจะยังอยู่ที่ไหนสัตว์กอแห่งที่เขาสามารถเข้าไปหานางได้เจิ้นเป่ยอ๋องได้พบไป๋พิงถิงยืนอยู่ในที่แห่งหนึ่งท่าทางของนางเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความเศร้าร่างของนางยืนอย่างโดดเดี่ยว สถานที่นั้นเงียบสงัดราวกับไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนอกจากลมที่พัดผ่านอย่างเบาบาง ท่ามกลางความเงียบสงบนี้ความอ้างว้างที่สะท้อนในแววตาของไป๋พิงถิงทำให้เจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกหวิวในใจไปไม่น้อย นางเหมือนกำลังตกอยู่ในความคิดที่ลึกซึ้งและขมขื่นที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ทันทีเมื่อไป๋พิงถิงเห็นเขานางก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความไม่เข้าใจทำไมท่านถึงปล่อยให้ข้าชีวิตอยู่แล้วถ้าข้าตายไปท่านจะทำยังไงคำถามที่ลอยมาในอากาศนั้นเหมือนมีดที่ทิ่มแทงลงไปในใจของเจิ้นเป่ยอ๋องมันไม่ได้เป็นแค่คำถามที่เกิดขึ้นในขณะนั้นแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งจากใจของนาง ความเศร้าและความสิ้นหวังที่สะท้อนออกมาในคำถามนั้นทำให้เจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจของไป๋พิงถิง เจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกเหมือนคำถามนั้นได้เปิดเผยความไม่เข้าใจที่ไป๋พิงถิงมีต่อเขาออกมาขณะที่นางยังคงรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีใครเข้าใจเขารู้สึกได้ว่าตัวเองไม่อาจจะเข้าไปช่วยให้คำตอบที่นางต้องการได้ในตอนนี้เพราะเขาก็ไม่อาจอธิบายความรู้สึกของตัวเองในเวลานี้ได้แม้ว่าจะรักและห่วงใยนางมากมายก็ตามเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆก่อนจะหยุดยืนอยู่ข้างๆนางไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดีแต่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่นางต้องเผชิญด้วยตัวเอง เจิ้นเป่ยอ๋องเลือกที่จะยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ตอบคำถามของไป๋พิงถิงในทันทีเขารู้ดีว่าคำถามนั้นไม่ได้เป็นแค่คำถามที่ถูกถามในขณะนั้นแต่เป็นความทุกข์ใจที่สะท้อนถึงความไม่เข้าใจที่นางมีต่อเขาและความรู้สึกผิดที่เขาเองก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ความเงียบที่ค่อยๆตกลงมาในระหว่างเขากับไป๋พิงถิงยิ่งทำให้ทุกอย่างยิ่งดูหนักหน่วงและยากที่จะพูดออกไปในความจริงแล้วเขาเองก็รู้ดีว่าไม่สามารถลบล้างความผิดที่เคยทำได้ทุกคำพูดที่เขาเคยกล่าวออกไปวันนั้นที่เขาตัดสินใจปล่อยให้ไป๋พิงถิงรอดชีวิตกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาต้อ งอแบกรับไว้ในใจอย่างไม่สามารถหลีกหนีไปได้นึกถึงคำพูดของตัวเองในวันนั้นข้าได้ปล่อยให้เจ้ารอดชีวิตเท่ากับข้าได้ทรยศใต้หล้าแล้วจริงๆเสียงของคำพูดเหล่านั้นยังคงดังอยู่ในใจเขาเสมอความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินใจเขาทีละน้อยไม่ว่าจะพยายามหาวิธีแก้ไขหรือพูดอะไรออกไปความรู้สึกนั้นก็ไม่เคยจางหายไปความรู้สึกที่เขาทำผิดพลาดและทำให้ชีวิตของไปพิงถิงต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่อาจหลุดพ้นจากความผิดนั้นได้แม้จะรู้ว่าไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้เขาก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวดและสา มีใจอยู่ลึกๆในใจแต่ไม่อาจทำอะไรได้ไปพิงถิงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดรู้สึกถึงความจริงที่เธอไม่อาจหลีกหนีจากมันได้นางไม่ได้ตายและมันทำให้เธอได้เข้าใจสิ่งหนึ่งในใจ นางเงยหน้าขึ้นมองเจิ้นเป่ยอ๋องก่อนจะพูดออกมาอย่างมั่นคงข้าจะขออยู่เคียงข้างท่านตราบเท่าที่ข้ายังหายใจคำพูดนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การยืนยันความรู้สึกของนางแต่เหมือนจะเป็นการยอมรับในโชคชะตาที่ไม่อาจหนีได้ชะตากรรมที่ทำให้ทั้งสองต้องมาอยู่ในจุดนี้และไปพิงถิงรู้ดีว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเธอก็ไม่อาจปฏิเสธที่จะเดินไปข้างหน้าในทางงอที่ไม่แน่นอนนี้ได้เจิ้นเป่ยอ๋องจ้องมองไปยังไปพิงถิงดวงตาของเขามีแววทุรนทุรายที่ไม่สามารถแสดงออกได้ง่ายๆในใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเขาไม่สามารถเข้าใจได้ และยาว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ทำไมเขาต้องเป็นผู้ที่ต้องบอกให้ไปพิงถิงจากไปในขณะที่ความรู้สึกในใจเขากลับเต็มไปด้วยความห่วงใยแต่เมื่อเขาพูดออกไปกลับเป็นคำสั่งที่แฝงไปด้วยความเย็นชาฟ้าสางเจ้าจะต้องไปจากที่นี่คำสั่งนั้นฟังดูแข็งกร้าวแต่มันกลับแฝงไปด้วยความหวังดีที่เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนในความเงียบที่ตามมา ความรู้สึกทุรนทุรายในใจของเขายังคงไม่จางหายไปไหนเขารู้ดีว่าคำพูดของเขาอาจจะทำให้ไปพิงถิงเสียใจแต่สิ่งที่เขาต้องการทำจริงๆคือการรักษานางไว้ให้ปลอดภัยแม้จะต้องทำให้ตัวเองดูเหมือนคนที่ไร้ความรู้สึกแต่ภายในใจเขากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวังที่อ่อนล้าเจิ้นเป่ยอ๋องเตรียมการอย่างรอบคอบทุกขั้นตอน เพื่อให้การเดินทางของไปพิงถิงปลอดภัยที่สุดขบวนคุ้มกันที่เขาจัดตั้งขึ้นมีความแน่นหนาโดยเฉพาะเพื่อดูแลความปลอดภัยของไปพิงถิงตลอดเส้นทางสู่ทิศตะวันตกซึ่งเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อกองทหารที่เขาคัดเลือกมาไม่ใช่เพียงแค่ทหารทั่วไปแต่เป็นยอดฝีมือที่ผ่านศึกมานับครั้งไม่ถ้วนทหารเหล่านี้ล้วนมีความชำนาญในการต่อสู้และการเผชิญหน้ากับศัตรูในสถานการณ์ที่ยากลำบากมั่วหรานรองแม่ทัพผู้ภักดีและคู่ใจของเจิ้นเป่ยอ๋องได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำทัพเขามีทักษะการรบที่เหนือชั้นและ เห็นที่ไว้วางใจที่สุดในกลุ่มโดยเฉพาะการคุ้มกันไปพิงถิงอย่างใกล้ชิดมั่วหรานจะต้องตรวจสอบเส้นทางทุกระยะทางที่เดินทางไปเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีภัยคุกคามใดๆที่อาจจะทำให้การเดินทางนี้ต้องสะดุดนอกจากนี้ยัดงอมีการวางแผนและเตรียมการล่วงหน้าทุกอย่างเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นแม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในทุกย่างก้าวแต่ด้วยการคุ้มกันอย่างเข้มงวดของมั่วหรานและแผนการที่รัดกุมของเจิ้นเป่ยอ๋องทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปด้วยความมั่นคงและปลอดภัย เจิ้นเป่ยอ๋องมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะสามารถดูแลไป๋พิงถิงให้ปลอดภัยไปถึงปลายทางได้หลังจากเหอเสียได้อภิเษกสมรสและกลายเป็นราชบุตรเขยเขาก็เริ่มแสดงความคิดอ่านเพื่อเสนอแนะต่อองค์หญิงเยาเทียนอีกทั้งยังพยายามขยายอำนาจของตนเองโดยมุ่งหวังที่จะควบคุมกองทัพขององค์หญิงหนึ่งในข้อเสนอของเขาคือให้แคว้นไปหลานดำเนินกราวเกณฑ์ทหารและเพิ่มการจัดเก็บภาษีเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของแคว้นอย่างไรก็ตามเมื่อเหอเสียยื่นข้อเสนอนี้ต่อองค์หญิงเยาเทียนกลับถูกเสนาบดีกุ้ยคัดค้านอย่างหนักทั้งสองฝ่ายปะทะคารมกัน ย่างเผ็ดร้อนต่อหน้าองค์หญิงความขัดแย้งระหว่างราชบุตรเขยและขุนนางผู้ทรงอำนาจเป็นที่ประจักษ์ต่อเหล่าขุนนางทั้งหลายยอซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเห็นด้วยกระบอเหตุผลของเสนาบดีกุ้ยองค์หญิงเยาเทียนเกรงว่าเหอเสียจะเสียหน้าจึงพยายามไกล่เกลี่ยโดยยอเสนอให้เริ่มต้นจากการเกณฑ์ทหารก่อนแล้วค่อยพิจารณาการจัดเก็บภาษีในภายหลังแต่เสนาบดีกุ้ยกลับคัดค้านแนวคิดขององค์หญิงทันทีทำให้บรรยากาศในท้องพระโรงตึงเครียดยิ่งขึ้นตงจั่วยังคงเต็มไปด้วยความข้างแค้นในใจความเกลียดชังที่มีต่อฉูเป่ยเจี๋ยไม่เคยจางหายเขามุ่งมั่นที่จะชำระแค้นแทน พี่ไปพิงถิงไม่ว่าสิ่งใดจะขวางทางเขาก็ตามในเวลาเดียวกันสนมกุ้ยเฟยร้อนใจจนมิอาจอยู่นิ่ง นางสั่งให้ข้ารับใช้ระดมกำลังตามหาฝ่าบาทไปทั่วทั้งวังหลวงความโกลาหลปกคลุมทุกตำหนักข้าราชบริพารต่างวิ่งวุ่นด้วยหวั่นเกรงโทสะของสนมกุ้ยเฟยขณะที่ภายในวังบรรยากาศตึงเครียดราวกับพายุใหญ่กำลังตั้งเขาอาการของจิ้นอ๋องในขณะนี้ทรุดหนักลงเรื่อยๆพิษของยาเสพติดที่สนมกุ้ยเฟยลอบมอมให้เริ่มกัดกินทั้งร่างกายและจิตใจของพระองค์ นางมิได้มีเจตนาจะให้พระองค์หายดีตรงกันข้ามกลับเร่งเร้าให้พระองค์ต้องพึ่งพาตัวยานี้มากขึ้นทุกวันขณะเดียวกันสนมกุ้ยเฟยก็ยังคงใช้ยากล่อมประสาทอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมสติสัมปชัญญะของจิ้นอ๋องทำให้พระองค์ตกอยู่ภายใต้อำนาจของนางโดยสิ้นเชิงบัดนี้คนในวังล้วนเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อสนมกุ้ยเฟยไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยถึงสภาพที่แท้จริงของจิ้นอ๋องที่เลวร้ายไปกว่านั้นสนมกุ้ยเฟยยังลอบวางยากล่อมประสาทให้ฝ่าบาทเสวยอย่างต่อเนื่องจนพระองค์มีสติเลื่อนลอยคล้ายอยู่ในภวังค์ไร้การรับรู้ด้วยสภาพเช่นนี้จิ้นอ๋องจึง กลายเป็นเพียงหุ่นเชิดในกำมือของนางโดยสมบูรณ์แคว้นไปหลานตกอยู่ในความวุ่นวายภายในราชสำนักเมื่อการที่องค์หญิงเยาเทียนขึ้นครองอำนาจในฐานะผู้ปกครองนำมาซึ่งความไม่พอใจของเหล่าขุนนางบรดาขุนนางผู้ยึดถือขนบธรรมเนียมดั้งเดิมต่างแบ่งฝักแบ่งฝ่ายบางส่วนแสดงออกอย่างชัดเจนถึงการคัดค้านไม่เห็นด้วยกับนโยบายและแนวคิดขององค์หญิงพวกเขามองว่าหญิงสาวไม่ควรมีอำนาจเหนือราชสำนักขณะที่บางกลุ่มเลือกเพียงเฝ้าดูและรอจังหวะที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามองค์หญิงเยาเทียนมิใช่สตรีที่อ่อนแอนางใช้สติปัญญาและไหวพริบที่เฉียบแห ลมจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างแยบยลนางมิได้เร่งปราบปรามขุนนางที่คัดค้านโดยพลการแต่กลับใช้ทั้งอำนาจและปัญญาทำให้พวกเขากลับมาอยู่ใต้การควบคุมของตนด้วยวิธีการที่สุขุมรอบคอบทั้งการเจรจาโน้มน้าวและสร้างความไว้วางใจในที่สุดความสามารถขององค์หญิงก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเหล่าขุนนางได้พวกที่เคยคัดค้านเริ่มยอมรับในความเด็ดขาดและปรีชาสามารถของนางและแม้จะยังมีผู้ไม่พอใจอยู่บ้างแต่พวกเขาก็มิอาจปฏิเสธได้ว่าแคว้นไปหลานยังคงมั่นคงภายใต้การปกครองขององค์หญิงเยาเทียนแม่นางซุยจีเอ่ยกับไปพิงถิงด้วย ยอน้ำเสียงอ่อนโยนขอให้นางพักผ่อนให้มาก เพราะวันพรุ่งนี้จะต้องออกเดินทางจากที่นี่ไปทว่าสิ่งที่ได้รับกลับเป็นเพียงการส่ายศีรษะอย่างแน่วแน่ดวงตาของไปพิงถิงฉายประกายมั่นคงก่อนจะเอ่ยช้าๆว่านางจะไม่ไปไหน นางจะอยู่ที่นี่ จากนั้น นางจึงหันไปขอให้แม่นางซุยจีช่วยแต่งกายให้นางให้งดงามที่สุดเพราะคืนนี้เป็นคืนสำคัญนางต้องงดงามที่สุดเพื่อต้อนรับเจิ้นเป่ยอ๋องแม้แม่นางซุยจีจะรู้สึกกังวลแต่เมื่อสบเข้ากับแววตาแน่วแน่ของไปพิงถิง นางจึงได้แต่พยักหน้ารับเบาๆแล้วลงมือช่วยแต่งองค์ให้นางด้วยความพิถีพิถันเพื่อให้ไปพิงถิงเปล่งประกายเจิดจรัสสมดังที่ตั้งใจ เจิ้นเป่ยอ๋องเมื่อมาถึงเขาได้หยุดชะงักร่างสูงสง่าเงียบงันอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความเงียบของธรรมชาติที่แผ่ขยายไปไม่รู้จบเสียงลมวิววิวบ่งบอกถึงงอความสับสนในใจเขาเขายืนนิ่งอยู่สักพักใหญ่รู้สึกถึงความขัดแย้งที่รุมเร้าใจความรู้สึกที่อยากจะเข้าไปหานางและอยากได้ยินเสียงของนางใกล้ๆกลับถูกปิดกั้นด้วยภาระอันหนักหน่วงที่มีต่อแผ่นดินและผู้คนในแคว้นเขารู้ดีว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อแผ่นดินและผู้คนมากกว่าความต้องการส่วนตัวแม้ว่าจิตใจจะเรียกร้องให้เข้าไปใกล้ชิดกับเธอเพียงใดเขาก็ยังคงยืนหยัดในทางของตนเอง สุดท้ายเจิ้นเป่ยอ๋องจึงตัดสินใจเดินจากไปทิ้งให้ความรู้สึกที่คับแค้นอยู่ภายในใจกลับกลายเป็นภาระหนักที่ยากจะบรรยายออกมาแม้จะเจ็บปวดแต่เขาก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้สำหรับตนเองในยามค่ำคืนเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มทุกสิ่งทุกอย่างดูเงียบสงบเหมือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนแต่สำหรับทั้งสองคนก็ลับเป็นช่วงเวลาที่จิตใจไม่เคยสงบพวกเขาทั้งคู่ล้มตัวลงนอนแต่กลับไม่อาจหลับสนิทได้ความคิดต่างๆไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดหย่อนราวกับคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในห้องอที่เงียบสงัดไปพิงถิงนั่งอยู่ตามลำพังภายใต้แสงสลัวๆของโคมไฟที่ทอดเงายาวไปทั่วห้องเธอถือฉินในมือและเริ่มดีดสายเบาๆเสียงของฉินที่ลอยออกไปในอากาศคล้ายกับการระบายความรู้สึกในใจที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ มันแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยความเศร้าและความคิดที่ไม่อาจถ่ายทอดให้ใครเข้าใจได้เสียงของฉินที่แผ่วเบานั้นราวกับสะท้อนใจของเธอเองที่ยังคงไม่สามารถปล่อยวางได้แม้จะอยู่ในความเงียบสงัดแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่นที่ไม่สามารถถักควบคุมได้เสียงฉินที่ลอยมาเบาๆผ่านความเงียบของยามค่ำคืนได้แทรกซึมเข้าสู่หูของเจิ้นเป่ยอ๋องเขาหยุดทุกการเคลื่อนไหวของตนเองเพียงแค่ได้ยินเสียงนั้นราวกับถูกดึงดูดให้สนใจเขาหันไปมองนอกหน้าต่างเห็นไปพิงถิงนั่งอยู่ใต้แสงไฟอ่อนๆในความหนาวเย็นของราตรีเธอนั่งดีดฉินด้วยท่าทางที่สงบแอ ต่อแฝงไปด้วยความลึกซึ้งที่เขารู้สึกได้สายตาของเจิ้นเป่ยอ๋องไม่อาจหลุดออกจากนางไปได้ราวกับว่าเสียงฉินนั้นกำลังพูดกับเขาโดยตรงท่วงทำนองที่ล่องลอยในอากาศนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความหวังที่บอบบางเสียงที่นางเล่นเหมือนการบอกลาแม้จะเต็มไปด้วยความปรารถนาแต่มันกลับแฝงความรู้สึกของการสิ้นหวังในความเป็นจริงทุกโน้ตที่เธอดีดนั้นเปรียบเสมือนการส่งข้อความที่ไม่อาจพูดออกมาได้ แต่เจิ้นเป่ยอ๋องกลับสัมผัสได้ถึงความหมายที่ลึกซึ้งภายในไปพิงถิงไม่เคยยอมแพ้ต่อความรู้สึกในหัวใจของตนเองแม้นางจะรู้ดีว่าเจิ้นเป่ยหองไม่ได้เดินเข้ามาหานางแต่ความรักที่นางมีให้เขากลับไม่เคยลดลงแม้แต่น้อยมันยังคงเต็มเปี่ยมและลึกซึ้งในทุกช่วงเวลาที่นางใช้ชีวิตความรู้สึกนี้ไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลาแม้จะมีระยะห่างระหว่างพวกเขามากมายทั้งภาระและหน้าที่ที่ยึดโยงเขาไว้กับแผ่นดินแต่ในใจของนางกลับมีความหวังที่ไม่อาจลบเลือนไม่แปลกใจเลยที่ในบางช่วงเวลาเมื่อความเงียบสงัดทักทายเข้ามาในยามค่ำคืนความหวาด งอที่นางมีต่อเจิ้นเป่ยอ๋องจะกลับมาอีกครั้ง นางหวังว่าเขาจะออกมาหานางสักครั้งแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่มันก็คือช่วงเวลาที่นางฝันถึงมาตลอด ความรักที่นางมีให้เขานั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจบรรยายได้ด้วยคำพูดแต่เป็นความรู้สึกที่ฝังลึกในจิตใจที่ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อยเจิ้นเป่ยอ๋องไม่อาจห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไปเมื่อเขาเห็นไปพิงถิงนั่งอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นท่ามกลางลมที่พัดผ่านอย่างแรงเสียงลมที่หวีดหวิวเหมือนจะตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ความรู้สึกในใจเขาก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปจากมือแม้ว่าเขาจะยังคงรู้สึกหนักใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนางแต่ในใจของเขากลับเต็มไป ด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายในขณะที่หัวใจของเขายังคงหนักแน่นกับภาระและหน้าที่ที่ต้องแบกรับความรู้สึกที่อบอุ่นก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเมื่อคิดถึงการได้ใกล้ชิดกับนางเสียงของฉินที่แผ่วเบาและแสงไฟที่นวลตาทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นที่พักพิงในคืนที่หนาวเหน็บเขารู้ดีว่าการเข้าไปหานางอาจทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาซับซ้อนยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่ดึงดูดให้เขาก้าวไปข้างหน้านั้นได้ ความอบอุ่นที่เขารู้สึกเมื่อได้ใกล้ชิดกับนางยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่เขาต้องการและไม่อาจห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไปเขาก้าวออกจากห้องไปท่ามกลางความมืดและความเงียบท่ามกลางลมหนาวที่พัดผ่านเข้ามาในยามค่ำคืน เมื่อเขาเดินมาถึงที่นางนั่งอยู่ใต้แสงไฟที่นวลตาเขาเห็นร่างบางของนางที่ถูกอบล้อมด้วยความเย็นเขาก้าวไปข้างหน้าแล้วยื่นเสื้อคลุมของตัวเองไปให้นางคลุมกายรู้ดีว่าความเย็นในค่ำคืนนี้อาจทำให้นางรู้สึกไม่สบายมากกว่านี้เขาอยากให้ความอบอุ่นจากตัวเขาบรรเทาความหนาวเหน็บนั้นแม้ว่าจะไม่อาจพูดอะไรออกมาได้แต่การกระทำของเขาก็เป็นคำตอบทุกสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับนางไปพิงถิงยิ้มบางๆเมื่อรับเสื้อคลุมจากเขาความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในรอยยิ้มของนางทำให้เจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกถึงความอ่อนหวานที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้นางกล่าว ว่าออกมาด้วยเสียงที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความหมายท่านอ๋องดื่มสุรากับข้าหน่อยข้าจะรอท่านอยู่ที่นี่เจิ้นเป่ยหองพยักหน้าอย่างเงียบๆและตกลงเขานั่งลงข้างๆนางโดยไม่พูดอะไรมาก สายตาของเขาจับจ้องไปที่นางราวกับว่ามีคำพูดมากมายที่เขาอยากจะบอกแต่กลับไม่สามารถพูดออกมาได้ความเงียบสงัดระหว่างทั้งสองกลับไม่ทำให้บรรยากาศรู้สึกหนาวเหน็บแทนที่จะเป็นเช่นนั้นกลับมีความอบอุ่นที่แผ่ซ่านขึ้นในความเงียบสงัดนั้นแม้คำพูดจะไม่อาจออกจากริมฝีปากแต่สายตาของทั้งสองกลับพูดแทนคำที่ไม่ต้องการจะเอ่ยออกมาความรู้สึกที่ทั้งสองมีต่อกันนั้นลึกซึ้งเกินกว่าจะใช้คำพูดมาบรรยายทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนออกมาผ่านความเงียบที่อยู่รอบตัวพวกเขาความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ต้องการคำพูดเพียงแค่การมีอยู่ของกันแล พากันก็เพียงพอแล้วและไปพิงถิงบอกกับเขาว่าข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นท่านไม่ต้องห่วงข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อท่านเสมอเจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกถึงความจริงจังในคำพูดของนางความอบอุ่นในเสียงที่นางเอ่ยทำให้เขารู้สึกถึงความใส่ใจที่ไม่อาจมองข้ามได้ แต่ในขณะเดียวกันในใจของเขาก็ยังคงมีความสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของความรักระหว่างเขากับนางเขาคิดถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับไปพิงถิงคำสัญญานั้นแม้จะไม่ใช่สิ่งที่สามารถยึดมั่นได้ง่ายๆในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยภาระและหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบแต่ความรับผิดชอบในคำสัญญาก็ยังคงตามติดเขามาเขารู้ดีว่าการอยู่เคียงข้างนางอาจเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้ในบางครั้งแต่ในใจของเขาก็ยังไม่สามารถทอดทิ้งไปพิงถิงได้แม้ว่าสถานการณ์จะท้าทายและความรักระหว่างพวกเขาจะซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจง่ายๆแต่เขาก็รู้ดีว่าไม่มีสิ่งใดที่สำคัญไปกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอความผูกพันที่เขามีกับนางมันลึกซึ้งเกินกว่าจะละทิ้งได้ข้าจะไม่ไปไหนเจิ้นเป่ยอ๋องกล่าวไปพิงถิงตอบกลับอย่างอ่อนหวานข้าขอแค่ได้อยู่เคียงข้างท่านเจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกถึงความลึกซึ้งในคำพูดที่ไปพิงถิงกล่าวออกมา นางไม่ได้ขออะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้อยู่ใกล้ชิดกับเขาความเรียบง่ายในคำขอของนางทำให้เขารู้สึกถึงความจริงใจและความอ่อนโยนที่ไม่อาจปฏิเสธได้แม้ในยามที่ทุกสิ่งรอบตัวทั้งการเมืองและความสัมพันธ์ทางสังคมต่างซับซ้อนและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ไปพิงถิงกลับยินยอมรับทุกสิ่งโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ของความรักที่เธอมีให้เขาในสายตาของเขานางดูเหมือนจะตัดสินใจเลือกเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนราวกับว่าเธอได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในความรักที่ไม่อาจหวนคืนกลับมาได้อีกแล้วความรักที่อาจมีทั้งความเจ็บปวดและความหวังที่ห่างไกลแต่ไปพิงถิงก็พร้อมที่จะยอมรับและเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มใจด้วยความเข้าใจในตัวเองและความรู้สึกที่เธอมีต่อตัวเขาแม้ทุกอย่างจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ก็ยังคงมีความจริงใจที่ฝังลึกอยู่ในใจของนางแต่เจิ้นเป่ยอ๋องก็ไม่อาจหลีกหนีจากความจริงที่ว่าเขาคือผู้ที่ต้องแบกรับภาระหนักของแคว้นจิ้นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ทำให้เขาต้องพิจารณาถึงความมั่นคงของบ้านเมืองอยู่เสมอเขารู้ดีว่าแผนการต่างๆที่เขาต้องจัดการนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การตัดสินใจส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนอีก มากมายเขาต้องคิดให้รอบคอบในทุกการตัดสินใจเพราะผลของมันจะไปกระทบถึงแผ่นดินและประชาชนที่เขาต้องดูแลขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ในความเงียบความมืดของค่ำคืนค่อยๆคลายตัวลง และความอบอุ่นจากความใกล้ชิดก็เริ่มปกคลุมไปทั่วแม้ไม่มีคำพูดใดๆแต่ในความเงียบนี้กลับมีการสื่อสารที่ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงใดๆทั้งสิ้นทั้งสองรู้ดีว่าความรักและความเข้าใจของพวกเขามีความหมายมากกว่าคำพูดความรู้สึกที่ไม่ต้องการคำอธิบายมันพูดแทนทุกสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการการยืนยันเพียงแค่การอยู่ข้างกะนอนในยามนี้ก็เพียงพอแล้วในขณะที่ความมืดเริ่มจางหายและแสงไฟนวลตาก็ส่องผ่านเข้ามาในห้องเจิ้นเป่ยอ๋องรู้สึกถึงการปลดปล่อยที่อ่อนโยนจากการที่ได้ใกล้ชิดไปพิงถิงแม้ว่าจะมีความรัก สู้ศึกที่ขัดแย้งกันในใจเขาแต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าในขณะนี้ความสงบที่เขารู้สึกนั้นไม่สามารถหาได้จากสิ่งอื่นใดการเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่ไม่มีคำพูดใดมาขัดขวางความรู้สึกของทั้งสอง ในวังหลวงสนมกุ้ยเฟยรู้สึกผิดหวังจากแผนการที่ล้มเหลวในการกำจัดไป๋พิงถิงและทำให้เจิ้นเป่ยอ๋องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในความพยายามครั้งแรกที่ไม่ประสบความสำเร็จ นางได้เรียนรู้ว่าการใช้วิธีที่ตรงไปตรงมานั้นไม่สามารถทำให้ไป๋พิงถิงล้มลงได้ง่ายๆดังนั้นนางจึงวางแผนใหม่ขึ้นมาเพื่อทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเจิ้นเป่ยอ๋องและไป๋พิงถิงให้สิ้นสุดลงโดยใช้วิธีการที่แยบยลและละเอียดลอมากยิ่งขึ้นสนมกุ้ยเฟยตัดสินใจใช้กลยุทธ์ที่หลอกลวงและเล่นกับความเชื่อของตนเองเธอแสร้งทำเป็นฝันร้ายฝันเห็นเสือไล่ตะครุบนางซึ่งเสือในความเชื่อของนางนั้นคือสัตว์อันตรายโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะเช่นเดียวกับเธอตามความเชื่อของนางเสือปีขานถือเป็นการคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้น นางจึงรีบเข้าไปหาฝ่าบาทและตั้งคำถามด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลถึงเรื่องปีขานฝ่าบาท นางเริ่มพูดด้วยเสียงที่แฝงไปด้วยความหวาดกลัวข้าฝันเห็นเสือไล่ตะครุบข้าในความฝันข้าเกิดปีเถาะและเสือปีขานคืออันตรายที่สุดข้าไม่รู้จะทำอย่างไรดีฝ่าบาทโปรดช่วยข้าด้วยจากนั้นสนมกุ้ยเฟยถามด้วยความหวาดระแวงว่าในบรรดาอ๋องทั้งหมดในวังยังมีใครที่เกิดปีขานหรือไม่นางถามด้วยความกลัวว่าอาจมีใครในวังที่เกิดปีขานและอาจเป็นการคุกคามต่อชีวิตของเธอหากความเชื่อนี้ได้รับการยืนยันคำถามนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การถามธรรมดาแต่เป็นการปลูกความหวาดระแวงในจิตใจของฝ่าบาทอย่างแยบยลสนมกุ้ยเฟยรู้ดีว่าแม้คำตอบจะเป็นเช อ่นไรมันจะต้องทำให้เจิ้นเป่ยอ๋องระมัดระวังตัวและหาทางป้องกันตัวจากผู้ที่เกิดปีขานซึ่งอาจรวมถึงไป๋พิงถิงด้วย นางหวังว่าผลจากคำถามนี้จะทำให้ฝ่าบาทเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของไป๋พิงถิงและทำให้เจิ้นเป่ยอ๋องเริ่มรู้สึกว่าความรักที่เขามีกับไป๋พิงถิงนั้นเป็นอันตรายในขณะเดียวกันสนมกุ้ยเฟยก็รู้ดีว่าแผนการนี้ไม่สามารถสำเร็จได้ในทันทีแต่เธอก็มั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปความหวาดระแวงที่เธอได้ปลูกฝังจะเริ่มเติบโตขึ้นในใจของเจิ้นเป่ยอ๋องและเมื่อถึงเวลานั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับไป๋พิงถิงจะเริ่มสั่นคลอน การปลูกความกลัวและความสงสัยในใจของเจิ้นเป่ยอ๋องจึงกลายเป็นกลยุทธ์หลักของสนมกุ้ยเฟยเธอรู้ว่าผลลัพธ์จากการลงมือในครั้งนี้จะไม่สามารถเห็นผลได้ในทันทีแต่การตั้งคำถามที่ค่อยๆรบกวนจิตใจของเจิ้นเป่ยอ๋องจะทำให้เขาเริ่มไม่มั่นใจในความสัมพันธ์และเริ่มระวังตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้เขาหันหลังให้กับไป๋พิงถิงในที่สุดหัวหน้าขันทีที่เป็นคนสนับสนุนสนมกุ้ยเฟยรีบตอบกลับไปว่ายังมีเจ้อนอเป่ยอ๋องที่เกิดปีขานซึ่งคำตอบนี้ทำให้ฝ่าบาทเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นสนมกุ้ยเฟยจึงต่อบทสนทนาด้วยการพูดถึงการที่เจิ้นเป่ยอ๋องอาจทำการใดๆที่ไม่ดีต่อตัวพระองค์โดยเฉพาะการที่พระองค์เคยบังคับให้เจิ้นเป่ยอ๋องทำลายคนที่เขารักคำพูดของสนมกุ้ยเฟยทำให้ฝ่าบาทเริ่มรู้สึกไม่พอใจ การที่สนมกุ้ยเฟยสามารถเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของเธอในวังหลวงทำให้ฝ่าบาทตั้งคำถามถึงอำนาจและบทบาทของผู้หญิงในวังหลวงในขณะเดียวกันไป๋พิงถิงได้ฟื้นคืนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แม้ว่าชีวิตของนางจะเต็มไปด้วยรอยแผลจากการสูญเสียที่เคยผ่านมาแต่ในตอนนี้นางกลับรู้สึกถึงความหวังใหม่ที่เข้ามาในหัวใจจากการที่ได้อยู่เคียงข้างเจิ้นเป่ยอ๋องความรักที่ได้รับจากเขาทำให้นางรู้สึกถึงความอบอุ่นและการยอมรับซึ่งทำให้เธอค่อยๆฟื้นฟูตัวเองจากความเจ็บปวดที่ผ่านมาแม้จะยังมีความทร งจำที่เจ็บปวดจากอดีต นางก็สามารถมองไปข้างหน้าได้อย่างมีความหวังความรู้สึกที่เจิ้นเป่ยอ๋องมอบให้นั้นเหมือนกับการให้ชีวิตใหม่แก่ไปพิงถิงแม้ว่าจะไม่อาจจะลืมสิ่งที่เคยสูญเสียไปได้แต่นางก็เริ่มเห็นนะว่าในทุกๆวันที่นางใช้ชีวิตไปพร้อมกับเขามันไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่แต่เป็นการหาความหมายในชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและการเข้าใจซึ่งกันและกันท่ามกลางความทุกข์ที่เคยฝังลึกในใจไปพิงถิงความรักจากเจิ้นเป่ยอ๋องกลับกลายเป็นแสงสว่างที่ช่วยให้เธอก้าวผ่านความมืดมิดไปได้แม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคใดรออยู่ข้างหน้าแต่ในตอนนี้ ห่อนางรู้สึกถึงความหวังที่กลับมาพร้อมกับความรักที่แท้จริงและความรู้สึกนี้ได้ปลุกให้หัวใจของนางเต้นอีกครั้งอย่างเต็มเปี่ยมเมื่อไปพิงถิงเห็นต้นดอกเหมยที่เจิ้นเป่ยอ๋องได้ปลูกให้เธอในคืนก่อนนางรู้สึกชื่นชมและซาบซึ้งใจ แม่นางซุยจีนำดอกเหมยมาให้และบอกกับนางว่าเมื่อคืนท่านอ๋องปลูกต้นดอกเหมยทั้งคืนท่านออกไปแล้วและบอกว่าจะกลับมาใน2 วันไปพิงรู้สึกดีใจที่เขาใส่ใจและคิดถึงเธอเช่นนี้แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความกังวลที่มีอยู่ในใจเธอรู้ว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบการตายขององค์ชายน้อยซึ่งอาจเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้คิดแผนการไม่ดีต่อเจิ้นเป่ยอ๋องจึงให้แม่นางซุยจีไปสืบข่าวเพื่อตรวจสอบวันต่อมาในวังหลวงสนมกุ้ยเฟยได้จัดพิธีเซ่นไหว้เพื่อแสดงความเคารพต่อองค์ชายทั้งสองและอดีตฮองเฮาพิธีนี้ได้รับการ หาร่วมจากทุกคนในวังหลวงรวมทั้งราชบุตรเขยของแคว้นไปหลานเหอเสียที่ได้มาแสดงความเสียใจในการสิ้นพระชนขององค์ชายทั้งสองและอดีตฮองเฮาในขณะเดียวกันขันทีได้รายงานให้จิ้นอ๋องทราบว่าเจิ้นเป่ยอ๋องได้มายืนรออยู่นอกห้องพระศพฝ่าบาทจึงอนุญาตให้เจิ้นเป่ยอ๋องเข้ามาถวายพระศพได้